สวัสดีครับ มาติดตามชมการลงของของทีมงาน วัน แมนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ถ่ายบางช่วงให้เพื่อนๆดูนะครับ ในลงสไลด์นะครับ สันไลยงสงวนนะครับวันนี้ งานไม่ค่อยเยอะครับวันนี้ไม่เท่าไหร่ครับวันนี้ ดูครับตีขาคู่ใครคู่มัน นี่เป็นไดฟอนเอฟนะครับ ลงดีมากนะครับ คู่ใครคู่มันครับ หนึ่งพ่วงนะครับ นี้ลงเสร็จแล้วนะครับกำลังไปต่อที่อื่นนะครับ มาต่อบริหารนะครับ ลงขนมหนึ่งพ่วงครับ ครับ ยาวไปครับชิวๆครับวันนี้เรื่อยๆ วันนี้ลงบริหารเหมือนกันนะครับ ลงยำๆยาวไปครับ หาคนตีขาสุดหล่อกว่าเพื่อนเลยครับ